อ่ะนักเรียนถอนหญ้าเนี่ยต้นเล็กๆอ่ะถอนนะ ไม่ให้โดน ไม่ให้โดนต้นผักนะถอนที่เป็นหญ้าเนี่ยถอนให้หมด ของใครใต้ต้นใครมีหญ้าอยู่นะใต้ต้นใครมีหญ้าเนี่ยถอนให้หมด อืม นี่ของผู้ชายอ่ะเธอเห็นไหมตรงเนี้ยนี่นี่นี่หนอนอ่ะฉีกออกเลย มีหนอนใช่ไหม ถ้ามีหนอนก็เก็บ อย่าให้อย่าให้ดินอยู่ตรงหญ้าสิ เอาผักบุ้งออกเลยไม่ต้องเก็บผักบุ้งนี่นี่ถอนหญ้าออกให้หมด
ยาอยู่แล้ว
ของใครอ่ะหญ้าเนี่ยหญ้าเต็มเลย นั่นเอง นี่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 ตรงนี้อีกเห็นไหมหญ้าเนี่ย ถอน อ่ะหนู
那来嘛，我就说呀吧，也说呀太呀，没个不老了。也太也也太到不老了，也。เทเจอแล้วเวยาหมอ ไม่นานแค่เจออย่าเย็นโด น่าเราจะบอกอีกว่า การที่ว่ามีผู้ช่วยทำไมฉันไม่มีอ่ะ บุกกองบุกกันน้องลาดูน้องมีนาคนนี้เขาดูน้องลา เอ๊ะ นายเธอเจอยี่ แล้วก็แบบไม่หนอน เก็บเก็บตัวอีกได้สุด
มันมันตกได้เลยในน้ำ
หมอก็เลยจะต้องเปิด
แต่นี่มันก็ชื้นมันไม่ได้มีน้ำ
เยยอวิคณะ เยยอวิ ยอวิกะลำ
ลิชี
ยอวิกะลำแดกแดก
ตัวมันมาชี ชีตัวมันมา
ธันทิวา
เดินหาพ่อหาแม่ง
ที่เด็ก ที่เด็กอะไร
ถอนให้เอี่ยมเลยนะ
ชี
อ่าหมดเวลาแล้ว
นี่นี่น้องแต่ดูหน่อย
มีนาแปลเด้อ
หญ้าเนี้ยมีหนอนไหม ดูนี้หน่อยมีหนอนหรือเปล่า อ่ะเด็กๆดูหนอน ดูหนอนตัวเอง เนี่ยเหมือนมีหนอนนะ อันไหนมีหนอนนี่ เก็บหนอนนะคะ หยิบหนอนออกไป อย่าไปจับเยอะ อย่าไปจับเยอะ เดี๋ยว แล้วเธอเดินเดินเข้ามาช้าๆ ช้าๆ ไม่ให้ขยับนะ ช้าๆ นิ่งๆนะ อ่า นิ่งๆ โอเค อันนี้ หัวนี้เริ่ม ใหญ่ขึ้นแล้วนี่หัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้ว อืม อันนี้ของพี่ๆเนาะ เงยหน้าขึ้นหน่อย มอง มองหน้าหน่อยนะ เวลาครูถ่ายรูปอะผู้หญิงเงยหน้าขึ้น
เรือบุตรีเนี่ยเด้
นั่งลง
รีรอ เปลละคนใจใหญ่ครับเปลละ
นั่นแหละครูหรรษาถ่ายให้ตอนที่นี้ ตอนที่ อ่ะน้องเสร็จยัง น้องถ่ายวิดีโอเหรอ
อ่าถ่ายเดียว
Jalan mina
เดี๋ยว โอ้ย ใหญ่แล้วตัดตัดอ่ะตัด อ่ะตัดเลยค่ะอ่ะตัดเลยนี่นี่ลูกนี้ก่อน อ่ะตัดเลยครับ
ได้กินบ้างหรือยังคะเอา
บัวสามารถไม่หลุดเยอะพันตัวเยอะมากก็รู้นะ เดี๋ยวเลี้ยงมาตามมาโอเคแม่อดีเจเจ กันกันจู
Dan nak ya tak betul ya tak betul baru leher di dia. Halu tu ya dah.
เออ
วันนี้ที่จะมาบอกบัว
ทั้งหมดค่ากล้าไปเท่า
ไปมา
เมื่อวานตัดไปได้ประมาณสี่กิโล
จะเข้าไปด้วย เอาใบนี้ออกเอาใบนี้ออก เอ๊ะสวยไหม สวยนะ เอาใบใบนี้ออก
ไหนสายสายช่วยไหน ตามหาสาย
หัวนี้สวยไหมหัวนี้สวยไหม อ่าหัวนี้ตัดเยอะ
ครูมาครูก็ได้ลดอาทิตย์ละครั้งมันไม่ได้ต้องการน้ำมาก แต่ก็ต้องการอยู่
ไหนดูซิสวยไหม อ่าเอาใบออก
หอนี่ของใครอ่ะ ของมึงนั่นแหละอ๋อ หนูไปได้
แกะใบออก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เรามีกระหล่ำมาขายค่ะ เป็นกระหล่ำปลอดสารพิษปลูกจากไร่ตัวเอง เก็บมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาขายปกติเราขายเป็นกิโลกิโลละสามสิบห้าบาท แต่วันนี้เราจะมาขายเพียงหัวละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นพิเศษกว่านี้ก็คือนะคะ หัวละยี่สิบบาท ลูกค้าท่านแรกที่มาซื้อกับเรา เราจะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งหัวค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนโชว์กะหล่ำหน่อย อ่านี้เอากลับไปกินที่บ้านนะคะ ปลูกไว้นะคะ อ่า ปลูกได้ได้กินกะหล่ำแล้วนะคะ รอบนี้ได้กินแล้ว รอบก่อนได้กินบางส่วนนะคะ รอบนี้ได้กินครบทุกคนเลย อ่า อร่อยไหมนักเรียนที่ผ่านมาที่เอากลับไปกินอร่อยไหมคะกะหล่ำ อ่าเป็นกะหล่ำปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนปลูกเองนะคะอนาคตมีใครอยากประกอบอาชีพปลูกผักไหมคะมีไหม มีไหมอ่ะถ้ามีไหนยกมือสูงๆอ่า นี่นะคะปลูกผักไว้ขายนะคะแล้วก็ อ่าปลอดสารพิษด้วย เข้าไปเข้าไป แล้วผักหนูอยู่ไหนครับ เออ มามาเพิ่มอีกคนนึงละเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาอ่ะอ่ะเข้ากล้องเลยค่ะเข้ากล้องอ่ะโชว์สูงๆโอเคนะคะอ่ะมาแล้ว อ่ะโชว์สูงๆ อยู่ข้างๆสิ เนี่ยเนี่ยใครอยู่ตรงหัวครูอะไม่เห็นหน้านะคะ หาหา อ่าพูดพร้อมๆกันนะครับอร่อยและกรอบมากครับ เยี่ยม บ๊ายบาย